ของเซียนหนุ่มแตกอีกแล้ว แตกสามตัว โต๊ดสองตัวบนล่างกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนมื้อนี้มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวสามัคคี แนวทางจะเป็นของเจ็ดเซียนดังสองทุ่มครึ่งคืนนี้พันผู้ใดสิไปลาวสามัคคีมาติดตามชมไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะเป็นของลาวสามัคคีเจ็ดเซียนดังกราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับมาดามนี่เด้อกราบขอบคุณขอบคุณสู่ขู่สู่คนเอาเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่ม แตกสามตัว สามตัวโต๊ดสองตัวบน ผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวเหนียวแน่น ที่ยังบ่ทันเปลี่ยนใจ ตามของเซียนหนุ่ม แตกสุดๆ แตกอีกแล้วค่ะ ลาวสามัคคีแตกสามตัวบ่อยมากพ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้มาติดตามชมไปพร้อมๆกัน ว่าเพิ่นจะให้ตัวใด จะเข้าจะปังอีกบ่จะแตกสามตัวอีกไหม ไม่มีอะไรที่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องไม่เป็นการเสียเวลา กันผู้ใดสิไปลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้กับเซียนหนุ่มแคปหน้าจอ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับเจ็ดสองตัว สี่หางสองตัวก็จะมีสี่แปดสี่เก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ตัวกันก็จะเป็นสี่ เจ็ดสองสามตัวสามหาง สามตัวก็จะเป็นสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสี่สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง สี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสี่เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้แล้วไปต่อ ของเพื่อนเดินดีเด้อค่ะหนาตึบเลยของเพื่อนประวัติเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยก็ถือว่ายังบ่หลุด ถือว่ายังไม่หลุดนะคะ เพราะว่าของชอเชษชัยก็ถือว่าเดินดี ของเพื่อนเข้าไปเก้าสามบ่เฮืองวดนั้น ของชอเชษชัยว่าสิว่าให้เบิ่งประวัติก็อดบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเดินดีเด้ของชอเชษชัยอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ ของเพิ่นเข้าไปตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งบนทั้งล่างจับตามองตัววิ่งตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสายวิ่งสายรูดชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัวสี่หางสามแปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้าตัวกันจะเป็นสามห้าสามตัวสามหางสามห้าแปดสามห้าเก้าสามห้าสามสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สามเก้าห้าแปดห้าเก้าสามตัวเน้นหางเดียวสามห้าแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้าก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องเลขลับนางฟ้าถือว่ายังไม่หลุดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองมื้อนี้คันผู้ใดสิไปกับลับนางฟ้าเนาะเพราะว่าเลขลับนางฟ้าก็ถือว่าเดินดีเด้อตัววิ่งตัวรูดก็ผ่านแตกสลุยแล้วก็จับคู่ก็แตกสามตัวตัวสองตัวบนล่างผ่านมาแล้วเนาะลาวสามัคคีเดินดีกันทุกคนอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสองตัวสี่หางสี่ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งตัวกันจะเป็นสี่หกสามตัวสามหางสี่หกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่สี่หกสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่หกศูนย์หกหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวสี่หกศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครปาดของเลขลับนางฟ้าหนาหนาพ่อแม่พี่น้องแสดงว่าของเพิ่นเดือนดีคักอยู่เด้นี่หนาตึบไหมอะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็บ่แม่นแปดเกือบเข้าเกือบทุกมื้อมันหนาขนาดเลยเพราะว่าจะเซฟไว้หนึ่งเดือนของแต่ละคนอ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะวันนี้วันใหม่วันนี้วันใหม่เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี เบิ่งประวัติไปพร้อมทั้งไล่ตัวเลขให้นำพ่อแม่พี่น้องตัวรูดเพิ่นถือว่าผ่านแต่งวดที่ผ่านมาคือเมื่อคืนหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มารูดสามกับห้าสองตัว สี่หางสามเก้าสามหนึ่ง ห้าเก้าห้าหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีสามห้าเก้าสามห้าหนึ่งสามสามห้า สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามเก้า ห้าเก้า สามตัวเน้นหางเดียวสามห้าเก้าเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องดารามาดามกับบ่ผ่าน เป็นจังใดน้อดารามาดามนี่งวดก่อนผ่านบ่น้อ คือแตกสามตัวพุ่นเด้ล่ะโอ้ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะผู้ใดสิตามของมาดามมื้อนี้อะเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับแปดสองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์ ตัวกันจะเป็นห้าแปดสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมี ห้าแปดเก้าห้าแปดศูนย์ห้าห้าแปดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ห้า ศูนย์ แปดเก้าสามตัวเน้นหางเดียวห้าแปดเก้าเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของซ่องสุวรรณกับบ่พานเป็นจังใดเนาะซ่องสุวรรณกับดารามาดาม มื้อนี้ต้องไปเด้อมื้อนี้เด้อหลังจากไปรัฐบาลไทยแล้วเราต้องต่อด้วย ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ อ่ะผู้ใดติดตามของซองสุวรรณซองสุวรรณให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีหกกับแปดสองตัวสี่หางหกสองหกสี่ แปดสองแปดสี่ ตัวกันจะเป็นแปดหก สามตัวสามหางหกแปดสองหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หกสองแปดสี่สามตัวเน้นหางเดียวหกแปดสี่ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้ ตัวเน้นตัวเจาะหกสองแล้วก็แปดสี่เด้อพ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นหางเดียวหกแปดสี่แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของไปกราบขอบคุณขอบคุณ ซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกจิกผ้ารวยกับบ่ผ่านเนาะ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานซืนผ่านกันเกือบทุกคนพ่อแม่พี่น้อง เอาถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับ เบิ่งทุกวันเนาะของ ลาวสามัคคีจะรู้ว่าของใครเดินดีแบบไหนจังใดเนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดห้าแปดหก ศูนย์ห้าศูนย์หก เบิ้ลกันจะเป็นแปดศูนย์แล้วก็แปดแปดสามตัวสามหาง แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่แปดหก ศูนย์ห้าสามตัวเน้นหางเดียวศูนย์แปดห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยวันนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเส้นดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุด จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชมเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ